สองแพ็คสุดท้าย จะได้อะไรดีๆไหมเนี่ย อ่า มีแต่ อาร์ อาร์ อย่างนี้แหละรู้สึก เอส อาร์ จะหาโคตรยาก ตอนนี้มีไอ้เบอร์ เก้าสิบห้า เอ็น เก้าสิบห้า ที่ ที่ไม่เคยเปิดเจอเลย ตลกดี แต่เบอร์อื่นที่คนเขาบอกหายากนี่ผมมีเป็นฝูงไง วันนี้ก็เลยเออเขาปล่อยปล่อยของ N ขายไปละไอ้พวกเบอร์ สิบแปด อะไรเขาว่าหายาก เรามีเป็นเกือบสิบใบ ก็เลยโอเค ปล่อยของ แกะดีกว่าครับ ลุ้นกันดีกว่า เรามาลุ้นกันดีกว่า <coughs> โอ้ย อื้อหือ เหนียว เหนียวมาก สกอตเทป หนึบ <coughs> การ์ดจีเรน จีเรนเดียว จีเรนเดียว ลองจิตสัมผัสดูอีกรอบ แกะก่อน เดี๋ยวค่อยจิตสัมผัสอีกที เพราะตอนนี้สั่งออนไลน์ไม่มีไง ต้องไปอาละวาดแหละ ออกไปหาเก็บเอาตามสาขาแหละ แถวบ้านไม่มี มีเหลือห่อเดียว หยิบมาก็เอ็นเรียบร้อย เอ็นล้วนทั้งเอ ดาบพิฆาตอสูรก็เหลือห่อเดียว ถัดไปก็เป็นการ์ดเอ็น ทำระเบียบ โอ้โห เหนียว เทปกาวนี่ยอด ราคา เอส อาร์ นะ โอ้โห ถ้าได้มาก็แจ่มแมวแล้วนะ จิตสัมผัสก่อน นี่แม่นี้ซองนี้มันดูหนาๆยังไม่รู้ มีสามใบป่ะวะเนี่ย <laughs> เอ๊ะมันมันอ๋อไอ้ตรงนี้มันพองโอ้โหเอ้ย ไม่ใช่อะไรไม่มีอะไรผิดปกติ <coughs> ยังสัมผัสอะไรไม่ได้ เดาดีกว่า เดาเอาดีกว่าครับ ใส่จะเดาเอา ไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ แยกแยะไม่ได้จริงๆ N โอ้ไม่ใช่ใบมหาชน นี่น่าจะ N N ล้วน เก้าห้าดิไอ้กระต่ายเก้าเก้าอะไรนี่ผมก็ได้ใบเดียว อะไรจะหายากขนาดนั้น N อีกแล้ว โอ้โห N โหลด้วย เป็น N หายากก็ยังพอ พอได้ โอ้ยเจ็บเจ็บ ไอ้อันเนี้ยตำแหน่งมหาชน N นะฮะ โอ้ ตรงนี้อาจจะเป็นตำแหน่งมหาชน N ว้าย ใบไม่มีอะไรหวือเลย <coughs> ว้าย N เลย เอาเว้ย เหลือสองอันนี้ ลุ้นหน่อยดิ เหลือห้าสิบห้าสิบแล้วเนี่ย <coughs> หรือยังชอบซองโกคูมากกว่า ซองหงอคง ว้า เอ็น ว่ะผิด หรือมันอาจจะเป็น เอ็น ล้วนก็ได้นะ เอ็น ล้วนหรือเปล่า เอ็น ล้วนนี่ก็โคตรสวยก็เปิดให้เห็นเห็นกันไปเลยว่า เอ็น ล้วน อ้าวแวบแวบละ มันแวบข้างล่างละ เป็นอะไรเอ่ย โอ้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  เอ๊ะทำไมมันเป็นลายนี้อะ เอส อาร์ เส้นไหมอะ เฮ้ยอ๋อเป็นเส้นไหมโอ้โหซ้ำ อ๋อมันเป็นเส้นไหม เป็น R เส้นไหม อ่าแบบ แบบ แบบซ้ำเละอะ เอ๊ะหรืออันนี้มี อาร์ อาร์ วะ เออเว้ยถ้าอันนี้เหมือนยังไม่มี เบอร์ยี่สิบแปดได้ไหม เบอร์ยี่สิบแปดตรงหลังนี่ ซุปเปอร์ไซยากอด มีมีไอ้หยดน้ำมาเยอะ เอ้าได้แล้วเว้ย นี่ไงบ่นไม่ได้ได้เบอร์เก้าสิบห้าแล้วแหมครบแล้ว โอ้โหไอ้อะไรเนี่ยไอ้แคปป้าอะไรเนี่ย หาไม่ได้เลย ยาก เบอร์เก้าห้าเอ็นครบแล้ว เนี่ยก่อนไอ้เจ๊คาลิฟา ไอเนี่ยมีใบเดียวเหมือนกันดิปโซเลยนะดิสโปเลยเนี่ย ไอ้ตาย ดิสโป ครบไป มา ได้ อาร์ อีกแล้ว <coughs> ได้ อาร์ จากซอง โอ เอส อาร์ หายากจริง นี่ เอส เอส อาร์ นี่ไปกันใหญ่เลย เฮ้ย โอ้โหอื้อหือ ไม่ได้ออก ชดเชยป่ะ น่าจะอยู่ชดเชย มาแพ็คสุดท้าย เท่าที่จะหาได้แล้ว ต้องรอไปออฟฟิศ ต้องไปดูหลังออฟฟิศเพื่อจะมี เข้าไป น่าจะมีนะมั้งถ้าไม่โดนกวาดไปซะก่อนนะ ไอ้สาขาที่เคย ซื้อเซย่าเขาไม่เอามาขายแล้วอะ เซ็งเลย ต้องไปสาขาใหม่ๆ ดิสโป โกลเด้นฟรีเซอร์ โอ้ย เหนียวหนึบ <coughs> อืม เอาไปอือหือเหนียว มา ไม่เอาละลุยเลยดีกว่า แยกไม่ออกอยู่ดี เอ็น เทนชินฮัง ไอเบจิต้าเบอร์สี่เบอร์อะไรนะก็หายากอะ มีน้อยมีใบเดียว โอ้ไอเนี่ยโคตรเยอะไอคู่เนี้ย เยอะจริง เบอร์สิบพีลาบ <laughs> สบายใจ อันนี้ตำแหน่งมหาชน ตำแหน่งมหาชนว่าไงครับ เออ ใช้เป็น R เนี่ยเดี๋ยวเส้นใหม่อย่างนี้ เป็น R การ์ด R โอ้โห ซ้ำอีกฮะ ไอ้นี่มีเป็นกองทัพแล้วเนี่ย โอ้โห ฟิวเจอร์ทรัง อ๋อถ้ามีเป็น อาร์ อาร์ เนอะเยอะ R น่าจะใบแรกเบอร์เจ็ดสิบสี่เนี่ย ยิงกันเป็น เนี่ยมีอีท่านี้ยิงเป็นสิบเลย นี่สามตัว โคตรเยอะ ที่เหลือแถมไหม มีแต่ R R กับ อาร์ อาร์ นี่เบอร์หายากๆก็ไม่มาไม่เข้ามือแล้วฮะ เออเว้ย ไอตอนได้เยอะก็ได้เพียบเลยเออดีละขายขายไป การ์ดเอ็นน่าจะไม่มีค่า พับ เดี๋ยวไปหาใหม่ นี่โคตรเยอะหมายเลขสิบเก้า เอาหมดครับผมจบสรุปตามนั้นนะไม่ต้องเก็บเข้ากองมาแล้วช่างมัน